สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับชนิดของคำนะคะทำหน้าที่หลายอย่าง มันจะมีคำอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ดูภาพนะคะ แล้วก็อ่านประโยคนะคะ อ่านประโยคแล้วก็สังเกตคำที่เป็นตัวอักษรสีเดียวกันนะคะ มาดูนะคะ ภาพที่1นะคะ พ่อตัดหญ้า 2 แม่ทำอาหาร 3 ตาไปโรงพยาบาล นักเรียนสังเกตนะคะว่ามีคำไหน ที่มีตัวอักษรสีเดียวกันนะคะ ไปดูกันอีกนะคะ ต่อไปนะคะ ฉันอ่านหนังสือ มันกินปลานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่ามันมีคำไหน ที่ตัวหนังสือเหมือนกันนะคะ ต่อไปเราไปดูกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะคำว่าพ่อ คำว่าย่าคำว่าแม่ อาหารคำว่าตา โรงพยาบาล หนังสือ ปลานะคะ เป็นคำชนิดใดนักเรียนรู้ไหมคะ ถ้าไม่รู้เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เฉลยนะคะ เขาเรียกว่าคำนามนะคะคำว่าพ่อคำว่าย่าคำว่าแม่ อาหาร ตา โรงพยาบาล หนังสือ ปลานะคะ เขาเรียกว่าคำนามนะคะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะ คำนามนะคะคำนามก็คือคำที่ ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ หรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะคำนามนะคะก็จะแบ่งออกเป็นคำนามชี้เฉพาะ กับคำนามไม่ชี้เฉพาะ เราไปดูกันนะคะว่าคำนามชี้เฉพาะและคำนามไม่ชี้เฉพาะเป็นแบบไหนนะคะ มาดูนะคะ คำนามไม่ชี้เฉพาะก็คือคำนามที่ใช้เรียก ชื่อทั่วไปนะคะไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจง เช่นคำว่าชาวนา นกยุง โรงเรียนนะคะ อันนี้คือไม่ได้ระบุนะคะเขาเรียกว่าไม่ชี้เฉพาะต่อไป2นะคะคำนามชี้เฉพาะนะคะคำนามชี้เฉพาะก็คือคำนามนะคะที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ และก็สถานที่นะคะ ซึ่งมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เช่นคำว่าธงไตรรงค์นะคะธงไตรรงค์ก็หมายถึงธงชาตินะคะ เรือสุพรรณหงส์นะคะ เรือสุพรรณหงส์นะคะก็จะมีอยู่แค่ หนึ่งอย่างหนึ่งเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาสงสัยอะไรนะคะ เกี่ยวกับคำนามนะคะ นักเรียนสามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้นะคะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็น2ชนิดคือคำนามชี้เฉพาะกับคำนามไม่ชี้เฉพาะนะคะ ชี้เฉพาะยังไงคะว่าชี้เฉพาะคือระบุเจาะจงลงไปเลยนะคะ คือให้เราทราบเลยว่ามีเพียงแค่หนึ่งเดียว ถ้าเป็นชื่อคน คนนี้ต้อง มีอยู่คนเดียวนะคะ ถ้ามีอยู่หลายคนเราก็ต้องระบุชื่อ แล้วก็ระบุนามสกุลลงไปนะคะ ให้มันเป็นเพียงหนึ่งเดียวนะคะ สำหรับวันนี้ ครูก็ขอ จบการสอนเรื่องคำนามไว้เพียงแค่นี้นะคะ สัปดาห์ต่อไปคาบต่อไปนะคะ เราก็มาพบกับคำต่อไปจะเป็นคำอะไรนะคะ คอยดูกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ